สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ผู้ทุกคนนะครับผม มื้อนี้ทีมงานอีสานนี่นี่ นะครับผม พอดีได้ยินชาวบ้านมันว่า ตอนนี้ ป่ามันน้ำมันขึ้นนะพี่น้อง ขึ้นว่าป่ากระแยงป่ากดได้หลายก็เลยพากันมานะครับผม เดี๋ยวพาทีมงานไปเบิ่งครับว่ามื้อนี้เขาสิใส่สูตรเงีย นี่ครับเขาใส่เงียตัวนี้ครับพี่น้อง อันนี้ครับผม อันนี้เป็นเงียเนี่ยครับเงียเงีย เพิงบ่
เหยื่อรังผึ้ง
เงียเพิงครับผม ผึ้งนะครับผมเอาลูกมันครับพี่น้อง นี่ครับผมเอาเงียผึ้งครับพี่น้อง ให้เบิ่งครับว่า ที่ได้ผลนะครับพอดีเฮามื้อนี้เฮามาหมายใหม่ครับ หมายพี่น้องเขาบอกว่าป่าได้หลายนะนี่ครับตามลำริมห้วย นะครับผมเดี๋ยวเฮาจะให้ทีมงาน เฮาย้อนมาครับไปเบิ่งครับ นี่ครับผม รอเบิ่งครับพี่น้อง เป็นได้ครับผม มันก็จะเป็น มิตรี เมื่อกี้ได้ไปแล้วตัวหนึ่งครับพี่น้อง ย้อนลงมาถึง นาทีพี่น้อง กินทันทีเลย เออเงียบพอดีดี รอครับรอเบิง รอเบิงอีกครับว่า ย้อนลงไปแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวรอเบิงว่าฮะติด นี่ครับ นี่ครับ เพิ่นว่าป่าหลายหลายเลย นี่ครับทีมงานเรากำลังครับเบิ่งครับ จะได้บ่ครับพี่น้อง เป็ด เพิ่นว่าป่าหลายหลายนะเบิ่งบรรยากาศนะพี่น้อง รอเบิ่งอยู่ ไปเบิ่งครับพี่น้อง เอานั่นนะครับพี่น้อง บุบบุบบุบเลยพี่น้อง ดึงแม่ดึงแม่ดึงแม่น่ะมันแล่นแล้วนั่น แม่มาแม่ มาเลย อ้าวมาแล้วพี่น้องโอ้ปลายังน้อยนี่ปลายังปลายังปลายัง อุ้ยปลากระแยงแม่นของแท้ครับพี่น้องนี่ครับผม ว้าวมันมันครับพี่น้อง นี่มันมั้ครับเนี่ย
ได้สองสามตัวแล้วค่ะวันนี้
ได้สองสามตัวแล้วครับผมปลายังครับปลายัง
ไอ้ได้ปลากดตัวหนึ่งค่ะแล้วก็ปลาขะแยงค่ะ
ได้ปลากดตัวหนึ่งได้ปลากระแยงตัวหนึ่ง
สองปลาขะแยงสอง
ปลาแยงสองตัวครับผมนี่ครับผมโอ้กันอันนั้นไม่ เบ็ดนี่ก็คือแบบซื้อมาแพงป่ะครับเนี่ย จริงๆแล้วก็เห็นเพิ่น เออนี่ครับใส่ไม้ไผ่ โอ้ทีมงาน นี่ครับผม
หากินหมานค่ะ
หากินมานะครับใส่ไม้ไผ่เพิ่นว่า เอาลองมึงครับเพิ่นว่าได้สามสี่ตัวแล้วพี่น้อง นี่ครับนั่นๆครับ แล้วป่าเป็นหลายได้พี่น้อง เห็นชาวบ้านเพิ่นว่าหลายดี แดดกำลังจะตกครับพี่น้อง โอ้ พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน พระอาทิตย์กำลังจะตกดินพี่น้อง เอาดึงอีกแล้วครับดึงอีกแล้วพี่น้องดึงอีกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้มันก่อนก่อนทีละ ฮะเอาดึงมาดิ เอาคือหมานเลยวะ โอ้ไอ้พระอาทิตย์กำลังจะตกดินนี่คือแม่อีกแล้วพี่น้อง โอ้มีแต่ตัวเท่ากันเนาะ เอาละครับผม หมานดีพี่น้องนี่ครับผม ครับโอ้เดี๋ยวครับผม ว้าว ฟังฟังครับ น้องปองปายครับผมหมานคักครับพี่น้องมื้อนี้ นะครับผมได้ปลากดปลากระแยงหลายเลยครับพี่น้องนะครับบรรยากาศครับผม ยิ่งค่ำเท่าไรก็ยิ่งกินดีครับพี่น้องอู้ไข่เลยครับพี่น้องนี่ ครับ เอาละครับผมมาดีเลยครับ มันค่ำแล้วครับพี่น้องว่าจะพากันกลับแล้วครับเพราะว่าไม้นี่ มีแต่ปลากระแยงครับผมกับปลากดนะครับพี่น้องเฮาใส่เงี้ย มิมครับเงี้ยมิมเงี้ยผึ่งเนี่ยครับผมครับเงี้ยมิมนะครับผมมานี่พี่น้อง นี่ครับผม สำหรับที่นี้ครับผมไม่ได้อยากไก่จากเจ้าเวลานั้นมาอะไรไม่ได้ไก่จากพี่น้องเวลานั้นมันอะไรมากครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ทีมงานอีสานเดนี่ก็ลำลาแพร่จากพี่น้องจะขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ แจ๋ว ทีมงานนะครับผม โอ้ได้ปลาอะไรครับผม นี่แหละครับ ได้ปลา ปลาแง่งปลากดนะครับผม นี่แหละครับงาบงาบงาบอยู่ครับพี่น้อง เอาละครับผม สำหรับที่นี่ก็ที่ได้ลำลาพระจากพี่น้องครับผมขอกล่าวว่าสวัสดีครับ